สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูไส้เดือนแอฟริกานะครับ เราสามารถเลี้ยงไว้เป็นปุ๋ยเป็น เหยื่อสำหรับตกปลาได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะขยายพันธุ์มันยังไงนะครับ ดูเลยครับผม อันนี้คือนี่นะครับ เขาตอนนี้เขาอาศัยอยู่ในดินลึกแล้วนะครับ ผมจะ ขุดแล้วก็ จะย้ายเขาไปใส่ใน กระมังเล็กนะครับ เดี๋ยวขอเวลาขุดสักครู่นะครับ ก็วิธีทำนะครับ เริ่มจากเรานำ กระมังนะครับ มาวางบนอิฐบล็อกที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็มีภาชนะที่เอาไว้รอง ปุ๋ย ที่ได้จากไส้เดือนนะครับ จากนั้นก็ ใส่ ผ้าเขียวลงไปก่อนนะครับ ผ้าใบที่เราไว้ตากข้าวนะครับ นี่ก็เป็น หินหรือว่าจะเป็น วัสดุอย่างอื่นก็ได้ครับที่ มันไม่ทำให้ ดินไปอุดรูน้ำของเรานะครับ อันนี้ผมใช้แผงไข่ไก่เก่านะครับ ที่เป็นพลาสติก จากนั้นก็ใส่ ใบไม้ลงไปนะครับ ใส่พวกเศษใบไม้ลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารให้เขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลยครับผม อันนี้ผมใช้เป็นขี้วัวนะครับ ขี้วัวเก่า แต่ว่ามันโดนฝนก็เลยเปียกนะครับ แล้วก็ตามด้วย ดินนะครับ ไว้ด้านบนนะครับ อันนี้ ใส่ใครจะใส่ดินก่อนหรือใส่ปุ๋ยก่อน ปุ๋ยคอกก่อนก็ แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็อยู่ในนี้อยู่แล้วมันก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็นำเปลือกผลไม้ที่เรามีนะครับ เศษผลไม้เศษผักอะไรต่างๆ ใส่เข้าไปได้เลยครับ เป็นอาหารให้เขาได้ ที่ชอบก็จะเป็นพวกเปลือกแตงโม พวกผักสด พวกเปลือกสับปะรดนี่ครับ ใช้ได้ดีเลย เราเลี้ยงเขาไม่นานนะครับ ประมาณสัก 1-2 เดือนเขาก็จะออกลูก เยอะแล้วครับ ถ้า 3 เดือนนี่ก็จะเต็มกระมังแล้วครับ จากนั้นก็สับต้นกล้วยนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะปก ด้านบนนะครับ เพื่อไม่ให้ดินมันแห้งจนเกินไปนะครับเขาจะไม่ชอบดินที่ แห้งนะครับ ถ้างั้นเขาจะลงไปข้างล่างนะครับ นี้เราจะให้อาหารเขาด้านบน เขาก็จะขึ้นมากิน พวก เปลือกผลไม้ที่เราให้นะครับ ก็ใส่ไปพอประมาณนะครับ ใส่เยอะก็ได้ครับ ไม่กี่วันแล้วครับ เดี๋ยวเขาก็กินหมด เพราะว่าเขากินเก่งมากครับไส้เดือนแอฟริกา อันนี้เขาสามารถย่อยสลายพวกขยะที่จากบ้านเราได้ด้วยครับ พวกเศษอาหาร พวก เศษผักผลไม้ต่างๆนะครับ เราไม่ต้องไปเททิ้งให้มัน เป็นมลพิษนะครับ อย่างเขาเป็นนักกำจัด ที่ดีมากเลยนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ ตกปลานะครับ ใครที่สนใจ จะนำ พันธุ์ไปเลี้ยงต่อก็ติดต่อได้นะครับ พอมีแบ่งขายบ้างนะครับ ไม่ต้องไปขุดตามดินให้มันยากนะครับ ถึงเวลาเรา มีเวลา เราก็ออกไปปักเบ็ดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ นี้ก็เอาพระเอกของเราลงเลยครับผม คือ อันนี้ผมนับประมาณ 100 ตัวนะครับ 100 ตัวใส่ไปเลยครับผม จากนั้นก็ รดน้ำนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขา ลงไปด้านล่างนะครับ หรือว่าใครจะใส่ไส้เดือนก่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือควรจะใส่ผ้าใบ ข้างล่างนะครับ กันดินอุดรูแล้วก็เป็น หินนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำเขาได้ระบายลงไปนะครับ จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มเลยครับ รดน้ำให้ชุ่ม เพื่อที่เขาจะได้ลงไปข้างล่างนะครับ ไส้เดือนเขาจะไม่ชอบแสงแดดนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะวางไว้ในร่มนะครับ แล้วก็เวลาฝนตกหนักๆ ก็ควรจะมีภาชนะอะไรที่ไป ปิดให้เขาสักหน่อยนะครับ เพื่อที่ไม่ให้น้ำลงไปมากจนเกินไป แล้วเขาจะหนีออกจากกะละมังเราได้นะครับ แค่นี้แหละครับทุกคน เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ประมาณ 1 เดือนเราจะมาดูกันนะครับว่า มันจะเยอะแค่ไหนนะครับ